สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับช่อง ALFAR Traveler นะฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราก็มามากินย่างหมูปลอบใจ
ครับ
พี่ผมนะฮะ
เราจะปลอบใจทุกวันไม่ได้นะครับ เราต้องตั้งใจเรียนนะครับ
ครับผมอ่าพี่ทองนะครับผม
สวัสดีครับ พี่ทองร้อยหอนะครับ
นี่ก็กำลัง กำลัง เอ่อก่อไฟนะฮะ
แล้วทำไม
เจ้าของห้องไม่อยู่นะครับ แต่ว่าเราก็มาบุกห้องเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับผมรู้สึกหนาวผมก็จะนอนนะครับ แต่วันนี้ผมต้องกลับบ้านนะครับ ผมมาทุกคนไม่มีไม่มีหอใครว่างเลยนะครับ ไม่พร้อมต้อนรับผมเลยนะครับ
เอา ถ้ากลับไม่ได้ก็นอนข้างนอก <laughs> นอนโซฟาข้างนอก
ผม
ไม่ได้นะครับให้กลับก่อนไม่ได้นะครับต้องกลับพร้อมกัน
กลับบ้านอีกแล้ว
อ่า
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้นะครับ
มาแล้วครับผม สองผู้ร่วมผจญภัย
คู่เกย์คู่เกย์อย่างอย่างนี้ครับคู่เกย์
ในต่างแดน
สองหนุ่มหน้าหมีนะ
คุณไปซื้ออะไรมาครับ
โอ้ตั้งใจ
เราเราต้องตามเราต้องตามถ่ายเขา คุณไปซื้ออะไรมาครับ
ไปเอามีดมาแทงตะกล้อง
<laughs> โอ้
พี่จ้าพาไปซื้อในอะไรกินเป๊ปซี่ไม่ชอบโค้กโค้กมันเหมือนยา
ได้มาเยอะเลยเออ เอ้าทำไมได้มาเยอะจัง
พี่ปูไปถวายดากให้ โอ้โหเอาไป
พี่ปูไม่สบายอะไร
โอ้
ใช่ใช่ได้ในแบ็คเข้า
นี่คือบาร์บีคิวของเรานะฮะ มาถึงแล้ว มีเนื้อ
ขั้นตอนแรกต้องกินไส้กรอกก่อนใช่ไหมครับ
มีปลา แล้วก็มีของกินเล่นนะฮะ
ก็ผมหิวข้าวมากเลยครับตอนนี้
อ๋อร้านไหนได้เยอะครับสิบบาทก่อน
พี่ปูไปถวายดากให้แบ็คเข้า
เดี๋ยวรอดูตอนย่างครับผม
พี่หนุ่มไม่ดูแลเลย
อืม
ดูแลไม่ดี
ขณะนี้เจ้าของห้องก็ยังไม่มานะครับ แต่ว่าเราได้ย่างกินเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ฟัน
ว่าไงครับ
อืม
สมาคมพ่อบ้านรักเดียวใจเดียว
อร่อยเฉย
โอ้พ่อบ้านพ่อบ้านแกะจะแกะอันนี้หน่อย
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
โคตรร้อน
แกะแกะมันไปไปไป
ยังไม่หมด
หวานไหม
มันยังไม่
อ่ะ ถือไว้ <laughs> ว้าว ตอนนี้ก็
กูบ่น่ากูบ่น่าเลือกมึงเลย
สิ่งมองไม่ชัดเลย
กูน่าจะเลือก
มาฮานมาจัดการ
ผมประจำที่
ตรงนี้
จะไปไหน ไม่เดี๋ยวผมดูให้
ว่าปลามันมีดมันก็มีดด้วยมันก็มีด
วันนี้เรากินโค้กนะครับ
เออ มือหมาวิ่งแรงโอ้ยใหม่ก็พานได้เสียกู
เอาท่านกลับบ้าน กลับบ้านสเปคขี้อ้อนด้วยนะ
ครับผมตอนนี้เราก็ กำลังย่างนะฮะ มาด้วยครับ
ครับผมโอ้หอมห่วยห่วย
<laughs> โอ้อันนั้นเจ้าภาพนะ กิน บ้าๆอยู่ นั่นคือไฟสมาคมของเรานะฮะ
ครับผม
นั่นคือไฟรูปสมาคมของเรา
เดินหนีเลย
แหม ครับผม ทำไมตั้งกล้องมาไม่พูดอะ กลัวความชั่วมันฝัง
เพราะผมผมผมต้องเปิดพัดลมไล่ออกไปแล้วมันจะเข้าห้องเขานะ
เอาไปครับ มาเปิดตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเขาจะด่า เอานะครับ
พอดอกรอบนี้บ่ได้ปอกก็รอบก้อนบ่
บอกแล้วพี่นุ่มแล้วบอกแล้ว
ว่า
แต่บางอันอันนั้นต้องตกบอกด้วย
หนังกรอบไม่ต้องปอก
ผมพี่ใส่กรอกบ่ถนัดวะ
ใส่แล้วเปล่า
ใส่แล้ว
เหมือนจะน้อยเนาะ
ใช่
รอบนี้
น่าจะเติมน้ำปลาอีกนิดนึงมั้ง
น้ำปลาหมดดิ
ว่าอายุ
หมดพอดีเลย
ใส่น้ำปลาไม่ตายหรอก รอดนะ เออ
โอ้กำลังหอมเลยครับ คุณผู้ชม
เช้าวันนี้นะไอ้คลิปเนี่ย
ครับครับ
มาแล้ว
โอ้ย
ทำไมผมไม่ได้กินสีแดง
เนี่ย
ตัดสองเนี่ย
พี่ต้องปอกเปลือกมันก่อนดิ
ใช่ มาปอกปอกปอก
ปกติมันจะเป็นอย่างสุดท้ายที่เรากินนะ
ถือไฟกับซุปแล้ว
อันนี้เป็นก่อนเลย
กินรออาร์ตกินรออาร์ตกินรออาร์ต
ถือไฟกับซุปแล้วใส่กรอก
ไม่เอาอ่ะ มันไม่อร่อย
อืม
เอาวันนี้แสดงว่าวันนั้นไม่อร่อย
วันนั้นมันเผ็ด
เป็นไงครับเชฟ
ก็
ดูดีไหมฮะดูมีอนาคตไหม
เชฟ เอ่อ
ดูดีฮะดูดี
อร่อย
ซื้อมา
วันนั้นเครื่องเครื่องปรุงมันน้อย
เชฟไม่มีอะไรจะสอนเลยครับกินแต่เป๊ปซี่กับโค้ก
อันนี้ <coughs> เหมือนหาลงนะตรงนี้
วางปุ๊บชุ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 บ
ของเขาเสียบ
เสื้อใบเสื้อบอลมันสุกแล้วนี่
อันนี้คือตำนานปิ้งไก่ผากิวลม
มาหาตรงคนด้วย
คิดว่าไหนสุกแล้วนะ
ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับผม
พี่ทอง
แล้วเขาอยากเข้าข้างๆก็อยากกินเหรอ
เอาจานน่ะนะมามามาใส่ลงไป ร้อนเนี่ยบอกแล้ว มันได้มักไม่ดีมากเลย
ทำไม
ครับผม อ่ะ
อาจารย์
โอ้ มีเดียมเลยฮะ
มีเดียมแล้วป่ะก็สุกป่ะ
เอาดิ อาจารย์หมดอ่ะอยู่บ่ถึง
โอเคสุกสุกสุก
ไม่ได้หยิบตะเกียบมาด้วยนะ
มันแคบยิบถึงว่าถึงแบบ
มือหนักมาก
หืม
มือหนักมากผม
เข้มว่ะ ผมจะเลื่อยไปสักหน่อยเลย
ใกล้มัน
อืม
เอาว่างว่างว่างเอามาว่างไกลๆเลย เงี้ยต้องเกิน
แป๊บหนึ่ง
เอาสารอาหาร
กดตามดีหนึ่งสองสาม
เออ
ใช่อยู่มือ มาไม่
สุกสุกกว่านี้ก็เสาแล้ว
ไม่เห็น เดี๋ยวก็สาว
โอ้พี่หนุ่มไปซิมเลย
ไม่หรอ
เอาให้พี่หนุ่ม
นี่ โอ้มันก็มาหลายตอน
นั่น
เขาผมอยู่ใส่เขาผมอยู่ใส่
มันเรื่องว่าไง
กินลูกชิ้นฮะ
ผมเนี่ยไอเห็นจังสัน จะได้ชัดเจนกันไปเลย
เอาเลยได้เห็นแล้วสบายใจกับเฮโร่ ว่ากันตอนนั้นล่ะ
ตัวปลาแซ่บเลย
กินน้ำมะตูมครับ
แซ่บ
กินน้ำมะตูมใช่ไหมครับพี่
ปลาแซ่บตอนกินแล้ว
กินไม่ไหวแล้ว
อ๋อผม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 
หอม
อยู่
กินชา
อยู่เนี่ย
ไม่ได้หรอวะทำไม
เขียวครับ
หอมอยู่เนี่ยแต่กินไม่ไหววะ
วันนี้มัน
ผมกินน้ำมะตูม
ทำไมวันนี้มันอยู่ไวจัง
ยังวายอยู่
รอบที่แล้ว
หน้าผมลอยครับ
เยอะกว่านี้เอ้ยรอบที่แล้วจนจนหมดทุกอย่าง
เอาที่แล้วหมูสองโลนะอันนี้
เติมอีกเติมอีกแลนไปซื้อมาใส่
ถามแม่ค้าว่า
เมา
มองได้แซวก็มูนะ